Slightly ที่เป็น spy ของ Morrow อยู่ในห้องนอน โดยมี Arthur หัวหน้านักวิทยาศาสตร์โครงการไฮบริดซึ่งมี facehugger รัดที่หน้าเขาไว้อยู่ใต้เตียง ด้วยความเป็นเด็กในร่างหุ่นยนต์สังเคราะห์ เขาพยายามให้ Arthur ดื่มน้ำ แต่กลับทำให้เอเลี่ยนยึดหน้าและรัดคอแน่นกว่าเดิม Smee เพื่อนไฮบริดของ Slightly มาเคาะประตูเรียกให้เปิดห้อง เพราะรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในนั้น เขาเข้ามาและเห็นร่างของ Arthur ทันที เขาตะโกนใส่ Slightly ว่าทำอะไรลงไป แต่ Slightly อ้างว่า Morrow ต้องการแค่เอเลี่ยน โดยจะไม่ทำร้าย Arthur และขอร้องให้ Smee อย่าบอกใคร มิฉะนั้นครอบครัวของเขาที่ถูกจับไว้ข้างนอกจะถูกฆ่า และขอความช่วยเหลือจาก Smee เพื่อพา Arthur ไปที่ชายหาดตามที่ไซบอร์ก Morrow ต้องการ ซึ่ง Smee ยอมช่วยอย่างไม่เต็มใจ ทั้งสองยก Arthur ที่หมดสติ และเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครเห็น พวกเขาก็มุ่งหน้าต่อไปตามทางเดิน ขณะเดียวกัน สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในห้องแลบ Kirsh หุ่นยนต์ synthetics เดินเข้ามา และพบร่างของ Tootles ที่เสียหายหนักอยู่ที่พื้น พร้อมกับแมลงต่างดาวที่หลุดออกมาตัวหนึ่งกำลังกินอยู่ ก่อนจะเห็นแมลงนี้อีกตัวหนึ่งกำลังพ่นกรดใส่อุปกรณ์ไฟฟ้า ทหาร Prodigy ก็เข้ามาและยิงปืนไฟฟ้าใส่ Unnamed Fly Species 2 ตัวนี้ที่หลบหนีอยู่ในห้องก่อนจับใส่กรง ต่อมา Boy Kavalier CEO ของ Prodigy เดินเข้ามาและพบกับ Tootles เขาตกใจในตอนแรก เพราะเงินหายไป 6,000 ล้านจากไฮบริดคนนี้ แต่เปลี่ยนเป็นหลงใหลในวิธีที่แมลงย่อยอาหาร และสั่งห้ามไม่ให้เด็กๆไฮบริดเข้าห้องแลบอีกต่อไป ยกเว้น Wendy โดย Kirsh บอกว่าอาจจะซ่อม Tootles ได้ Kavalier คิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ แต่ Kirsh ให้เขาดูวิดีโอที่บันทึกไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแกะพุ่งชนกระแทกกระจก เพื่อทำให้ Tootles ล้ม จนประตูปิดขังตัวเองไว้กับ The Fly ซึ่ง Kavalier ทึ่งและขอให้ Kirsh ย้ายแกะไปที่ห้องของเขา เมื่อ Wendy เดินเข้ามา Xenomorph ในกรงเงยหน้าขึ้นดู หลังเห็นร่างของ Tootles เธอบอกว่าจะต้องบอก Lost Boy คนอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ Kavalier และ Kirsh ไม่ต้องการให้ทำอย่างนั้น เมื่อเธอพยายามจะออกไป ทหารขวางทางไว้ Wendy จึงส่งเสียงภาษาเอเลี่ยนใส่ Xenomorph ทำให้มันพุ่งชนกระจกด้วยความหงุดหงิด จึงทำให้ทหารถอยออกทันที หลังจากเธอไป Kavalier ต้องการให้ตามหาไฮบริดคนอื่นๆ ก่อนที่ Wendy จะไปพบกับพวกเขา แต่ Kirsh สังเกตเห็นว่ามีคนปิดสัญญาณติดตามตัวของพวกไฮบริดไปแล้ว ในห้องของ Wendy เธอบอกกับโจว่าเกิดอะไรขึ้นที่แลบ พี่ชายของเธอจึงบอกว่าได้เวลาต้องไปจากเนเวอร์แลนด์กันแล้ว ซึ่ง Wendy เห็นด้วย แต่เธอจะไม่ทิ้งกลุ่ม Lost Boy ที่เป็นไฮบริดเหมือนกับเธอ Wendy ไปหา Nibs และ Curly โดย Curly อยากรู้ว่าทำไมความทรงจำของ Nibs หายไป Wendy บอกเรื่อง Tootles ว่าเขาอาจตายแล้ว แต่ Curly โทษ Wendy ว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ และเข้าข้าง Boy Kavalier ว่าเขาต้องการช่วยเหลือผู้คนเหมือนกับที่ช่วยพวกเรา แต่ Nibs บอกว่าเราจะตายกันหมดที่นี่ เพราะแมลงอย่าง The Fly ซึ่งเธออยู่ฝ่าย Wendy แต่ Curly ไม่เห็นด้วย และบอกว่านี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดที่เธอเคยอยู่มา และจะไม่หนีด้วย แต่สัญญาจะไม่บอกใคร เรื่องที่พวกเขากำลังจะหนีออกไปจากเกาะ Wendy สัมผัสหน้าจอคอมพิวเตอร์จากในห้อง ซึ่งทำให้เธอควบคุมหน้าจอของกรง Xenomorph ได้ แม้อยู่อีกที่หนึ่ง เธอปลดล็อกและปล่อยมันออกมา ขณะที่ Wendy โจและ Nibs วิ่งหนีจากการเบี่ยงเบนความสนใจโดยเอเลี่ยนตัวนี้ และมันจัดการทุกคนที่ขวางหน้า ขณะเดียวกัน Boy Kavalier รู้ว่า Arthur ยังอยู่บนเกาะทั้งที่โดนไล่ออกไปแล้ว เขาต่อว่า Dame Silvia นักวิทยาศาสตร์และภรรยาของ Arthur ว่า ได้ปิดสัญญาณติดตามตัวเหล่าไฮบริดไป แต่เธอปฏิเสธ อย่างไรก็ตาม ภาพจากกล้องแสดงให้เห็นว่า Arthur และโจปิดตัวติดตามไปเมื่อหลายชั่วโมงก่อน การสอบสวนถูกขัดจังหวะด้วยสัญญาณเตือนซ้ำๆว่าห้องที่ได้รับการคุ้มกันในแลบถูกเปิด คาวาเลียไม่พอใจหลังดูภาพการทำลายล้างของ Xenomorph ผ่านกล้องวงจรปิดในห้อง อีกด้านหนึ่ง Kirsh จับได้ว่า Slightly และ Smee แอบพาร่างของ Arthur ออกไปที่ชายหาด Slightly พยายามจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนี้ แต่ Kirsh ตอบว่ารู้อยู่แล้ว และไม่ได้จะมาหยุดพวกเขา แต่บอกให้ใช้ทางลัดแทน จะได้ไปทันเวลาที่นัดไว้กับ Morrow บนเกาะกลุ่มที่กำลังหลบหนีทั้ง 3 คน เดินผ่านป่าและพบกับสุสานเล็กๆ ที่มีร่างมนุษย์เดิมที่ใช้ย้ายจิตสำนึกมายังไฮบริดของ Lost Boy ฝังอยู่ ซึ่ง Nibs และโจเข้าไปที่หลุมศพเพื่อไว้อาลัย แต่ Wendy บอกว่าพวกเรายังไม่ตาย และยังอยู่ที่นี่ต่างหาก ฝั่งของ Slightly และ Smee กำลังซ่อนตัวจากทหารของ Prodigy ซึ่งลาดตระเวนอยู่ แต่เมื่อโผล่หน้าขึ้นมาร่างของ Arthur ได้หายไป Facehugger ที่ตายแล้วตกลงจากต้นไม้ อีกครู่หนึ่ง Arthur ที่กำลังสับสนก็เดินเข้ามา ทั้งคู่โกหกว่ามีแก๊สรั่ว Arthur สูดมันเข้าไปจึงสลบ และทุกคนจำเป็นต้องอพยพ โดยต้องไปรวมตัวกันที่ชายหาด พวกเขาจึงแบก Arthur ออกมา ถัดมาเมื่อถึงชายหาดด้วยการโกหกอีกของ Slightly ว่านี่คือที่ที่เดมรออยู่ Arthur รู้ว่าพวกไฮบริดกำลังโกหกและกลัวอยู่ เขาอยากจะช่วยทั้งสอง แต่สายเกินไป Arthur ล้มลงและ chestburster ระเบิดออกมาจากอกของเขา ก่อนวิ่งหนีเข้าไปในพุ่มไม้ Slightly มองหามันอย่างสิ้นหวังแต่ไม่เจอ Smee เริ่มตื่นตระหนก แต่ Slightly มุ่งเน้นที่ทำตามคำสั่งของ Morrow ถัดมาพวกเขาลาก Arthur ไปตามน้ำตื้นบนแพชั่วคราว ก่อนมาถึงปลายเกาะ ที่นั่นหน่วยคอมมานโดของ weyland yutani โผล่ขึ้นจากน้ำจำนวนมาก นำโดย Morrow เขาเห็นร่างของ Arthur และถามว่าเอเลี่ยนอยู่ไหน Slightly ร้องไห้พร้อมแก้ตัวว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ก่อนที่ Xenomorph จะหนีไปแล้ว และถามว่าแม่เขายังปลอดภัยหรือไม่ แต่ Morrow กลับสั่งให้ทหารพา Lost Boys ทั้งสองคนนี้ไปค้นหา Xenomorph พร้อมกัน Boy Kavalier คุยกับ Atom Eins มือขวาของเขาเรื่องของ Wendy และคนอื่น ๆ ที่หลบหนีออกไป ขณะที่อัจฉริยะของ Prodigy ดูแกะในแคปซูลกระจกอยู่ในห้องทำงาน ผมอยากคุยกับมัน เขาบอกกับไอน์สคาวาเลียแสดงสัญลักษณ์พายหรือ 3.14 ให้แกะดู โดยบอกว่าทุกอารยธรรมที่เจริญแล้ว รู้ว่าตัวเลขต่อไปคืออะไร และถามตัวเลขอีกตัวถัดไป แกะกระทืบเท้าตามจำนวนได้ถูกต้องอย่างน่าเหลือเชื่อคือ 1 5 และไม่รู้จบ มันรู้จักคณิตศาสตร์ T. Ocellus หรือ Species 64 ที่อยู่ในแกะเริ่มส่งเสียงเหมือนอยากจะพูดกับเขา โดยไอน์สกังวลว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกตัวนี้อาจจะหลุดออกไปและถ่ายโอนตัวเองเข้าสู่มนุษย์ แต่คาวาเลียต้องการสิ่งนั้นอย่างแท้จริง เขาอยากให้มันพูดได้ และรู้แล้วว่าจะใช้ใครมาเป็นหนูทดลองดี ในป่าบนเนเวอร์แลนด์ Wendy โจและ Nibs อยู่ห่างจากท่าเรือประมาณ1ใน 4 ไมล์ Wendy หยุดฟังเสียงอย่างตั้งใจ ก่อนที่หน่วยคอมมานโดของพรอดิกี้จะโผล่ออกมาจากการซุ่มในพุ่มไม้พร้อมอาวุธครบมือ Wendy เตือนให้พวกเขาออกไป และนี่ไม่ใช่การขอร้อง แต่พวกทหารไม่ฟัง ก่อนที่เธอจะส่งเสียงเรียก Xenomorph ที่เคยถูกขังในห้องทดลองกระโดดลงจากต้นไม้ และฉีกหน่วยรบของพรอดิจี้ทั้งหมดเป็นเสี่ยงๆ เมื่อฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดาย สายพันธุ์ผู้รุกรานจากต่างดาว เดินช้าๆมาหา Wendy และหยุด เธอเข้าใกล้มัน และยื่นมือสัมผัสหัวที่เปื้อนเลือดของมัน หลังจากส่งสัญญาณถึง Xenomorph อีกครั้ง มันวิ่งหนีไป โจถามกับน้องสาวตัวเองว่าพูดอะไรกับมัน Wendy ตอบว่าซ่อนตัวและตามมา Xenomorph ตัวเล็กที่ออกมาจากร่าง Arthur ถูกจับด้วยตาข่าย ในขณะที่ Morrow นำกลุ่มเข้าสู่เขตอาคารภายในพรอดิจีแต่กองกำลังของคาวาเลียออกมาล้อมพวกเขาไว้ได้ โดย Kirsh ออกมาปรากฏตัวด้านหน้า และถือกรงกระจกที่มี Xenomorph ตัวเล็กอยู่ข้างใน พร้อมกับพูดว่า ใครเจอคนนั้นได้ เขาบอกให้ Morrow และคนของเขาวางอาวุธ และบอกให้ Slightly และ Smee มาหาเขา Morrow ตอบโต้โดยพูดว่ามันยังไม่จบ แต่ Kirsh ตอบกลับว่ามันไม่เคยจบอยู่แล้ว Morrow และทหารของ Yutani ถูกจับ อีกด้านหนึ่ง Wendy โจและ Nibs ไปถึงท่าเรือที่มีเรือผูกอยู่ ก่อนกำลังเข้าไปในเรือไซเบเรียน รัชดี้เพื่อนของโจ และทหารคนอื่นๆจำนวนมากของ Prodigy Corporation โผล่มาพร้อมปืน และล้อมพวกเขาไว้ โจขอร้องเพื่อนของเขาให้ปล่อยพวกเขาไป แต่เมื่อทหารคนหนึ่ง แย่งและโยนของเล่นของ Nibs ลงน้ำ เธอตอบโต้ด้วยการฉีกขากรรไกรของเขาทันที การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น Wendy ส่งเสียงเรียกเอเลี่ยน ก่อนที่โจจะปิดปากเธอ เพื่อพยายามหยุดการสื่อสารกับ Xenomorph ขณะที่ Nibs จัดการกับทหารของ Prodigy ไปหลายคน และเกือบฆ่าไซเบเรียนจนโจต้องยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่ Nibs เธอล้มลงและชัก แกทำอะไรลงไป Wendy ตะโกนใส่โจพี่ของตัวเอง จากในป่า Xenomorph กำลังมองมา โดยสังเกตเห็นทุกอย่าง และใครจะเป็นรายต่อไป Alien Earth Emergence Review สัปดาห์นี้มาคุยกันเรื่องตอนที่ 7 ดีกว่า นี่มันเร่งเครื่องแบบสุดเลย หลังจากที่ Arthur โดน Facehugger จับไว้ได้ในตอนที่แล้ว แป๊บเดียว Arthur ก็ลุกขึ้นยืนได้ แล้วก็หน้าอกแตกทะลุด้วย Xenomorph ตัวน้อยหรือ chestburster ซึ่งใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ไม่ยืดเยื้อแบบในเอเลี่ยนก่อนๆ อย่างตอนที่เคนต้องทรมานนานก่อนตาย เหมือนโนวาฮอลลี่รู้ใจเราดี ว่าไม่อยากรอแล้วอยากเห็นเลือดสาดกับความวุ่นวายเลย ตอนนี้สั้นแค่ 45 นาที แต่แพ็คเนื้อหามันแน่นมาก มีทั้งแผนหลบหนี แบ่งฝ่ายทรยศกันไปมา ส่วน Kirsh นี่สิ เขาแกล้งช่วย Slightly แต่จริง ๆ แล้ววางกับดักจับ Morrow กับพวกทหาร weyland yutani ซะงั้น เหมือนกับวางแผนกับ Boy Kavalier มาก่อน มันแบบหมอนี่ฉลาดและเยือกเย็นโคตร อย่างเดวิดในโพรมีเธียสนี่คล้าย Kirsh มากนะ สองคนนี้คือ AI Synthetics ที่มั่นใจเกินร้อย แถมชอบเล่นเกมลับๆหลังม่าน โดยคิดแผนซ้อนแผนและไม่บอกใครก่อน ดูแล้วขนลุก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะหักหลังหรืออยู่ข้างไหนกันแน่ ส่วน Wendy กลับมาเป็นดาวเด่นของตอนนี้เลย เธอเบื่อ Prodigy เต็มที Isaac ตาย Nibs โดนล้างสมองจนจำตัวเองไม่ได้ แล้ว Wendy ยังผูกพันกับ Xenomorph เหมือนสัตว์เลี้ยง ซีรีส์นี้ทำให้ Xenomorph เชื่องนี่นะ สั่งให้มันทำนู่นทำนี่ได้ด้วย เธอปิดระบบรักษาความปลอดภัย ปล่อยเจ้าอสูรตัวนี้หลุดออกมา แล้วร่วมมือกับโจ พยายามหนีออกจากเกาะ แต่พอ Nibs กับ Xenomorph เริ่มฆ่าพวกทีมคอมมานโด และทำร้ายเพื่อนของโจ เขากลับตื่นตระหนกช็อต Nibs ด้วยไฟฟ้า Wendy ที่ยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กน้อย และมองโจเป็นพี่ชาย นาทีนี้เธอผิดหวังสุดๆ ซึ่งมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เธอหันกลับไปซื่อสัตย์กับเหล่าเอเลี่ยนมากกว่ามนุษย์อีกทีนี้ ส่วนตัวคิดว่าเอลเลนริพลีย์ในเอเลี่ยนเนี่ยคล้ายกับ Wendy เลยนะ สองคนนี้คือผู้หญิงแกร่งที่ต้องเผชิญหน้ากับฝูงปีศาจคนเดียว และการทรยศจากคนใกล้ตัว แต่สุดท้ายก็ยืนหยัดต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณของตัวเอง ซึ่งดูแล้วรู้สึกว่า Wendy กำลังจะกลายเป็นริพลีย์เวอร์ชั่นใหม่ที่dark กว่า แล้วอย่าลืม Boy Kavalier ล่ะ เขาโกรธที่ Isaac ตายเพราะเสียทรัพย์สินไปเป็นพันล้าน แต่โดนตาปลาหมึกในร่างแกะดึงดูดซะจนลืมปัญหา เห็นนิ่ง ๆ แต่ฉลาดมาก แล้วมันดูน่ากลัวกว่าคาวาเลียที่เป็น tech bro อีก ตอนนี้ปูทางไปตอนจบซีซั่นแบบเร่งด่วนมาก จนอารมณ์ยังซึมซับไม่ทัน อยากรู้ว่า FX จะทำภาค 2 ต่อไหม แล้ว Wendy จะจบยังไง และใครจะเป็นหนูทดลองของบอยในการเอา T. Ocellus ใส่เข้าไปในตา comment ต์มาบอกกันหน่อยว่าชอบส่วนไหนของตอนนี้ที่สุดครับ